มหาบัณฑิตป้ายแดงใหม่ดาวิกาประกาศจบการศึกษาปริญญาโท ใหม่ดาวิกาประกาศจบการศึกษาปริญญาโทเตรียมเป็นมหาบัณฑิตป้ายแดงจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตคณะนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ เรียกว่าสวยเก่งจนครบในตัวสำหรับนางเอกสาว ใหม่ดาวิกาที่ผ่านมาก็ตั้งใจทำงานทั้งเรียนปริญญาโทควบคู่กันไปด้วย เรียกว่าเก่งทั้งงานแสดงทั้งการเรียน ล่าสุดเจ้าตัวได้ประกาศข่าวดีเรียนจบปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ จากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตแล้ว โดยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นลงไอจีว่า 23 นี้ดาวิรับปริญญาโทแล้วจ้า ปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น ดาวิเป็นห่วงทุกคนมากๆ และอยากให้ทุกคนปลอดภัย ดาวิจึงขอความร่วมมืองดมาแสดงความยินดีที่มหาลัยเพื่อรักษาระยะห่างนะคะสำหรับใครที่อยากส่งของขวัญแสดงความยินดีกับดาวิ ขอให้รบกวนส่งมาที่ร้าน @mistarcafe นะคะ ไว้สถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ เราค่อยมาเจอกันนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลย ดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตป้ายแดงด้วยค่ะ ขอขอบคุณภาพใหม่ดาวิกา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว brightv.co.th ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ